สวัสดีครับ ผมพอวรัตน์พลวัฒน์วรกุลครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับ คุณแม่ผมเองเนี่ยมีอาชีพเป็นกรรมกรก่อสร้าง ผมเองเรียนโรงเรียนวัดมาตลอด แล้วก็มาจบมหาลัยเนี่ยที่มหาลัยรามคำแหงนะครับ แน่นอนว่าคนที่มีโปรไฟล์แบบนี้เนี่ยนะครับ หลายๆคนในสังคมก็บอกว่าที่มันเป็นเรื่องยากจริงๆที่ถ้าคนที่เกิดมาจากครอบครัวแบบนี้การศึกษาแค่นี้เนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ มีรายได้เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านได้เนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับ หรือเป็นไปไม่ค่อยได้ แต่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตมาเหมือนกับคนทั่วๆไปเลย คือพอเรียนจบเนี่ยก็ทำงาน หลังจากที่ผมทำงานประจำมาสิบกว่าปีนะฮะผมขยันอย่างมากเลย แต่ว่าชีวิตผมเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใกล้เคียงนะครับกับคำว่าพอมีพอกินด้วยซ้ำวันหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็ได้ข้อคิดอะไรบางอย่าง จากการไปอ่านหนังสือนะฮะของคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่เลยต้องทำธุรกิจ ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มมองนะครับว่าผมจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้สักธุรกิจหนึ่ง วันนี้นะครับทุกคนก็คงยอมรับนะฮะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก เทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับกับโลกในยุคปัจจุบันนี้มากเหลือเกิน ตื่นเช้ามาต้องเล่นละ Facebook Instagram ไลน์ เหล่านี้นะฮะเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นธุรกิจทุกวันนี้ที่ผมทำนะครับมันก็ตรงกับ megatrend ของโลกเลย ตรงกับสังคมยุคก้มหน้าแบบนี้เลย เขาเรียกธุรกิจนี้นะครับว่าเป็นการใช้โซเชียลมีเดียโซลูชันนะครับในการสร้างธุรกิจนั่นเอง ผมเปิดโรงเรียนสอนธุรกิจนะครับที่ชื่อว่าโรงเรียน The Icpsystem แล้วเราก็มีการส่งต่อนะครับความรู้ความเข้าใจในเรื่องโซเชียลมีเดียโซลูชันเนี่ยนะครับให้กับผู้คน เราจะสร้างธุรกิจไงนะครับให้มันประสบความสำเร็จและต้องเป็นความสำเร็จที่มั่นคงถาวร แล้วก็ส่งต่อนะครับให้กับคนที่อยากจะทำมันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเรื่องของระบบในการสร้างธุรกิจเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าวันนี้คุณเลือกทำธุรกิจแล้ว แต่คุณยังไม่รู้จักนะครับวิธีการในการโฆษณาผ่าน Facebook เลย คุณยังไม่รู้จักวิธีการทำตลาดผ่าน Instagram เลย คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า ไลน์ นะครับที่คุณแชทกันทุกวันเนี่ยมันสามารถทำเงินได้มหาศาลเลย เรื่องเหล่านี้ฮะเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่น้อยคนฮะที่ใส่ใจมัน แล้วก็เอามันมาสร้างชีวิต อยากจะฝากไว้นะครับเป็นแนวคิดปิดท้ายนะครับว่า มันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าวันนี้นะครับคุณจะเป็นใคร หรือคุณจะอยู่ตรงไหนนะครับในสังคม ก็ขอแค่คุณนะครับเริ่มต้นนะครับที่จะศึกษาแล้วก็เปลี่ยนให้ทันโลกนะฮะอย่าให้โลกบังคับให้คุณเปลี่ยน แต่คุณต้องเปลี่ยนนะครับแล้วคุณจะได้อะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยได้เลยครับทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีคำถามหรือข้อสงสัยต่าง ๆ อยู่ในใจนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำธุรกิจอยากประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วก็อยากจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับในการสร้างความสำเร็จด้วยเนี่ยต้องทำยังไง ผมก็ยินดีนะครับที่จะแบ่งปันข้อมูล แล้วก็ความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับในการสร้างธุรกิจแบบนี้นะครับให้กับทุกๆท่านเลย ท่านสามารถนะครับที่จะติดตามนะครับใน ไลน์ Official Account ของผมนะครับ ชื่อว่า ไลน์ Official Account Paul the Icon นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาสพอได้มาแบ่งปันครับ สวัสดีครับ